Hey, Queen.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to ช่องของ yaisong.official นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาเล่นอัปเดต map 99 คืนในป่าในเทศกาลคริสต์มาสกันเลยค่ะ วันนี้นะคะภารกิจของเราคือต้องช่วยเอลฟ์นะคะจำนวนมากใน map แห่งนี้ ไม่ว่าจะอยู่บนต้นไม้อยู่ในหิมะ หรือว่าให้ทำภารกิจต่างๆ เราดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำออกมาแล้วสนุกสนานแค่ไหน บอกเลยนะคะว่า patch นี้สนุกมาก ไปชมกันได้เลยค่ะ มา cutscene ดู cutscene กันดู cutscene กันมา มีเอลฟ์ด้วย เอลฟ์อะไรอะ
Hello.
ร้องเพลง เอ๊ะอะไรอะเสียงอะไรโห OMG Oh my goodness go away What? Period. ตุยทำไมเป็นคนแบบนี้ฮะ The elf need help แปลว่าเอลฟ์ต้องการความช่วยเหลือนะคะทุกคน โอเค มีนิยายให้ดูด้วยนะ คือเอลฟ์เนี่ยจะต้องสร้างคริสต์มาสเวิร์กช็อปใหม่นะคะ แต่ว่าไอ้เจ้ากวางเนี่ยมาหยุดพวกเขาไว้ ดังนั้นเนี่ยพวกเอลฟ์เนี่ยจึงต้องการความช่วยเหลือมากๆ ดังนั้นเนี่ยเราต้องไปช่วยเอลฟ์ทุกตัวนะคะ แล้วก็ได้รับของรางวัลปรับเป็นตอบแทน อ่ะทุกคนเข้าใจยังว่าทำไมถึงต้องช่วยเอลฟ์เธอคือคริสต์มาสมี 3 สัปดาห์นะคะ คล้ายๆกับฮาโลวีนเลย เริ่มจากสัปดาห์แรกก่อนเลยนะคะ ทางนี้เลยนั่นเอง สัปดาห์แรกนะคะ คือสัปดาห์แห่งการช่วยเหลือน้องเอลฟ์นั่นเองเราดู cutscene ไปแล้วเนาะโอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะช่วยน้องเอลฟ์ได้ยังไงบ้างและช่วยยากหรือเปล่าแล้วรางวัลคืออะไร เอออันนี้คืออะไรอ่ะ Elf Shop อ่ะให้ทุกคนดูหน้าตาก่อนนี่Elf Shop เห็นยังมันมีอะไรขายบ้างไปดูกันนะคะโอ้อันนี้น่าจะมีคลาสใหม่นะคะ Santa Helper เป็นคลาสที่แบบอะไรอ่ะคือเป็นคลาสแบบผู้ช่วยซานต้าเหรอ ใช้ 30 ลูกกวาดนะคะ 30 candy เออแล้วก็มี Santa Mailbox อันนี้เป็นของตกแต่งนะคะ แล้วก็มีเป็น Festive Couch อันนี้เป็นของตกแต่งเหมือนกันแล้วก็คล้ายๆกับอีเวนต์ฮาโลวีนเลยนะคะ จะมีตัว Christmas Bunny นะคะ เป็นกระต่ายใส่ชุดซานตาคลอสแล้วก็มีน้องหมาป่านะคะ ใส่ชุดซานตาคลอสน่ารักมากทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยคือเราต้องได้รับ Santa Helper หรือเปล่าเนี่ย นี่นะคะ Be an extra helpful elf earn more candy canes during the Christmas event ก็คือถ้าเราใส่คลาสนี้นะคะ เราจะได้ตัวไม้ลูกกวาดเนี่ยมามากกว่าปกติ เหมือนกับฮาโลวีนเลยคิดง่ายๆ เนาะเออคิดง่ายๆ อ่ะทุกคน are you ready? Are you ready? Are you ready? ดาว อุ้ยเธอ เข้ามาปุ๊บเป็น biome ที่มีความเป็นแบบหิมะ เธออันนั้นคืออะไร อันนั้นคืออะไรทุกคนดูนี่
99 in Arctic
99 in Arctic นะคะน้าตุ๋ยบอกจะบ้า คืออะไรอะแก เหมือนเราเปิดถุงได้ทุกคน มันคือถุงอะไรไม่รู้แต่เราเปิดก่อนโบะ
ต้องใช้ตังค์แรก
อย่าบอกนะว่าเราสามารถ Oh my goodness อย่าบอกนะว่าเราสามารถที่จะสเก็ตได้ Oh my god คือฉ่ำไปปะ
มีเอลตรงนี้
เฮ้ยไหนเอลเอลเอลเฮ้ยเธอเป็นอะไรอะเธอต้องการอะไรจากสังคมไทยวะฉันอยากรู้จริงๆว่าเธอสังคมไทยให้อภัยแล้วเธอเฮ้ยทำไมน้องแบบแปลกๆอย่างนี้น้องไม่ยอมตอบเราด้วยอะแล้วเราจะไปช่วยเหลือเอลได้ยังไงอะนุ้ยแกพอเราเดินปุ๊บมีหิมะที่เท้าด้วยน่ารักมากเลยอะเฮ้ยแล้วแบบเป็นน้ำแข็งเลยดูบ่อน้ำน่ารักปะ สุดๆ
เวลาตัดต้นไม้ด้วยดิเวลาตัดต้นไม้อะน่ารักมาก
อุ้ยมันมีความ fluffy มากแบบน้ำแข็งมันตกลงมาเห็นไหมโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะน่ารักมาเดี๋ยวเราช่วยเก็บนะคะ โอเคขอเติมกองไฟเลยได้ไหมแค่นั้นแหละ ว้าว map กว้างขึ้นแล้วเฮ้ยเป็นหิมะคุมเต็มไปหมดเลยพี่แบงดูบ้านหลังนั้นดิพี่แบง what เฮ้ยข้างบนก็หลังคาก็เป็นน้ำแข็งหิมะเกาะเป็นบ้านปกติของเราเลยแต่มีหิมะเกาะโอเคเข้าใจแล้วโอเค เปิดเบอร์รี่ก่อนเฮ้ยเธอดู stocking ด้วยดิ I don't need to hang my stocking in a na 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 กูร้องเพลงมัวสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับทำไมคุณต้องมาแบบแย่งเปิดบ้านเดียวกันด้วยคะคุณอยากจะหลับนอนกับฉันในบ้านหลังนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่บ้านขนมผิงปะบ้านขนมผิงอุ้ยน่ารักอ่ะดูดิ
ใช่
อ้ายทำไมหมาป่ามันไม่ตายสักทีวะโหล เร็ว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 ช่วยกันช่วยกันนายได้คาดอะไรเนี่ย
แกมเบอร์
โอเคเธอ
มันอัปเดตวิธีการปาหิมะแบบใหม่แล้วนะ
มี ไหนปลาหิมะยังไงอ่ะไม่เห็นมีหิมะให้เขาให้เราเลยอ่ะ
นี่นี่นี่เอาไป
แปลมาจากไหนอ่ะฮึบ อุ้ย เธอเราสามารถโยนได้เฮ้ย
กดคีย์ค้างอ่ะกดคีย์ค้างได้
ฮึบ อุ้ยเพชร เลิศมากเลยอ่ะนะตุ๋ยขอยึดเลยได้ไหมคะ
อะไรจะหมดละ
เออให้แต่ของเหลือตอนตัวเองเล่นสนุกเลยเอาเหอะ ใส่เลยละกันเฮ้ยฉันจะได้เงินเยอะแล้วทุกคนไปเรากลับบ้านกันดีกว่าไปกลับบ้านของเรากันเดี๋ยวเราไปสะสมเงินกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไป Jingle Bell Jingle Bell Jingle Bell Rock Jingle Bell ดาดาดาเฮ้ยเราเอลฟ์ที่เราต้องช่วยเหลืออยู่ที่ไหนอะทุกคน เอลฟ์มันเป็นอะไรมันหายไปไหนงงมากทุกคนบอกฉันทีสิอ๋อเดี๋ยวนะอาจจะต้องดูในแผนที่หรือเปล่านะอาจจะต้องดูในแผนที่หรือเปล่าอาจจะเห็นเจ้าเอลฟ์อยู่ นี่ไงบ้านนี้แหละพี่แบร์บ้านนั้นไม่ใช่บ้านเอลมันคือบ้านมันคือเฮ้ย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 
เฮ้ยผมเจออะไรไม่รู้มาหาหน่อย
โอเคโอเคโอเค
สถานที่ใหม่
เฮ้ยจริงเหรอไปดูกัน Oh my god เราต้องติดตามพวกเอลพวกเอลกำลังโดนไอ้พวกไอ้กวางมันทำลายปะเอลโดนกวางทำลายแน่เลยอะแกเราต้องมาช่วยเอลก่อนอยู่ไหนคะฮัลโหลนะตุ๋ยอุ้ย What the hell อันนี้ก็เป็นโรงนาหรือเปล่านะตุ๋ยโรงนาหรือเปล่าอันเนี้ยเธอมี candy ขนาดยักษ์ด้วยอะ
มีให้เปิดกล่องของขวัญด้วยนะ
โอ้จริงเหรอ What inside อุ้ยอะไรอะ อุ๊ยเป็นกระสุนปืนไรเฟิล ขอเปิดกล่องของขวัญหน่อยนะคะกล่องพยาบาลเฮ้ยน่ารักจังเลยนี่แหละนี่แหละที่บอกคือนี่แหละนี่แหละนี่อัปเดตใหม่ 99 คืนในป่านะคะไม่เสียดายและที่ฉันอยู่ดึกมาเพื่อการนี้แหละเห็นอะไรที่มันมีความน่ารักแปลกใหม่เนาะน้าตุ๋ยเนาะ
ใช่ครับ
น้าตุ๋ยว่ายายสองกับ
ตรงนี้คืออะไรไม่รู้
แบบใหม่น่ารักอุ้ยอะไรอ่ะเธออันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะเอลกำลังก่อสร้างอยู่หรออะไรอ่ะขอเปิดก่อนนะทุกคนคืออะไรวะน่ารักจริงๆนะเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ นี่ดูตรงนี้มันคือซานต้าเวิร์กช็อป
Santa Claus is coming to town ไหนวะ Constructions in progress Santa Workshop เป็น workshop ของ Santa เนาะแต่ว่ายังไม่เสร็จสองคิดว่าน่าจะมาอีกทีแน่ๆเลยน่าจะมาอีกทีตอนแบบว่าสัปดาห์หน้า
น่าจะ สัปดาห์หน้าหรือ อีกหนึ่งสัปดาห์ถัดไป
แสดงว่าคือ
พี่สองตรงนี้เข้าไปได้
ไหนไหนแบร์เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเพิ่งเห็นเธอดู Oh my god เป็นรูปเป็นแบบ
โลกลบ
snowball น่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ snow อะไรนะ snowball
สโนว์กลบ
สโนว์โกลบ
snow globe โอเคฮึบ ว้าวว้าวว้าวเป็นบ้านนะคะ oh my god น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนจริงเหรอเนี่ยอุ้ยนี่ของแต่งบ้านอะไรมาเนี่ยอุ้ยเป็นแบบ
ของแต่งบ้าน
candy อันนี้เป็น candy
เฮ้ยมันหลบกวางในนี้ได้ไหม
เฮ้ยน่าสนใจนะลองดูปะเดี๋ยวลองดูเฮ้ยน่าจะหลบได้นะคิดว่านี่ปั๊บเป็นโต๊ะ เป็นกระดิ่งนะคะเป็นโคมไฟเฮ้ยโอ้ยบ้านขนมผิงทุกคนดูบ้านขนมผิงกันนี่ดูบ้านขนมผิงปั๊บเธอเปิดได้ปะอุ้ยแบร์เปิดประตูแรงมากเหมือนแบบชายแท้เลยอะแบร์ไม่เอาสิแบร์ต้องค่อยๆเปิดสิคะเฮ้ยเธอเราได้กระสุนปืนเยอะมากเลยนะวันนี้เอาจริงเฮ้ยแอบแพทนี้แอบสนุกดีนะเนี่ยเด็กๆลองมาเล่นกันดูน่ารักมากทุกคนใจละลายเลยอะเอ็นดูอะบ้านหลังนี้จะมีอะไรให้เราดูบ้างไหนดูซิไม่มีเลยไม่มีเลยเจ้าค่ะเนี่ยไหนสบายหันหน้ามาเลย โอ้โห อีใบแซนตี้ ไหนขอบทเพลงของแม่เทเลอร์สวิฟต์ซะหน่อยสิคะสบายพี่หิวข้าวอ่ะมีข้าวปะ พี่สบาย
มีค่ะมี
สบายเอาออกมาเดี๋ยวนี้เร็วๆ <laughs> ก็แค่นี้นะสบายอยู่เป็นเชฟนะอยู่ต้องจำเอาไว้นะอยู่ต้องทำอาหารให้ไอกินนะลูกอันนี้ดูซิคือตอนเนี้ยเวิร์กตรงเนี้ยที่มันเป็นสีชมพูอันเนี้ยคือจะเป็นเวิร์กที่แบบเป็นดินแดนหิมะนะคะ Santa Claus is coming to town แต่ว่าเราไม่หนาวนะทุกคนเราไม่ต้องกลัวนะคะเราไม่หนาวเลยทุกคนเฮ้ยอันนี้มีเจอบ้านเราเจอบ้านเดี๋ยวให้ดูบ้านอีกรอบหนึ่งบ้านหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะเธอนี่ บ้านหน้าตาแบบนี้นะคะเราก็เข้ามา เดินเข้ามาได้เลยทุกคนแล้วก็นี่มาเปิดของตรงนี้ได้เลยนะคะเปิดได้เลยอึ๊บนี่ส่วนใหญ่จะได้กระสุนนะคะกระสุนก็ดีนะเธอกระจริงกระสุนนี่คือโหดได้กระสุนเยอะมากนะตอนเนี้ยบอกเลยแล้วก็จะเป็นได้เค้กซะส่วนใหญ่ ได้เค้กมีตรงไหนอีกให้เราแบบว่านี่อันนี้ก็สวยนะคะเผื่อแบบใครอยากมาถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ดูเลยว่าอาทิตย์นี้เขาให้เราทำอะไรนะทุกคนอยากรู้เหมือนกันเนี่ยเธอฉันเจอบังเกอร์ที่แบบปลอดภัยที่สุดแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ไหนดูหน่อยสิ map นี้มันว้ายตกใจหมดเลยน้องช้างโถยมาตรงนี้โอ้โหตกใจหมดเลย ใจหายใจคว่ำหมดไหนเธอดูซิว่าตรงนี้มีอะไรอีกมันก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เนาะสองว่าเราต้องลองเปิดไฟให้ถึงเลเวล6นะคะจะได้ดูว่ามีสถาน
มาหาผมมันมีที่ให้คุยกับเอล
อะไรนะ
ตรงผมมีที่คุยกับเอลครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปด
ตรงใกูล้ๆถ้
มาทุกคนเราเจอเอลฟ์แล้วเดี๋ยวเราไปลองดูนะว่าเราจะคุยกับเอลฟ์อะไรได้บ้างนะทุกคนว่าเขาจะให้เราทำอะไรน่าจะเป็นภารกิจหลักของเราในครั้งนี้แน่นอนค่ะทุกคนเอลฟ์อยู่ไหนเอลฟ์อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเอ้ยอะไร
ำเฮ้ย ผมล้มได้อ่ะเนี่ย
ทำไมวิ่งมาตรงนี้แล้วลื่นล้มอ่ะ
มันลื่นไงมันลื่น
เราต้องมีไอซ์สเกตหรือเปล่า
อันตรายนะ
ใช่เราต้องซื้อไอสเกตนะคะไหนขอคุยกับเอลคนแรกหน่อยได้ไหมเจ้าเอลขอคุยหน่อย Skate 3 laps without stopping and I will give you a present เขาบอกว่าอะไรล่ะเขาบอกว่าให้เราสเก็ต3รอบหรือเปล่าแบบไม่ล้มอะไรอย่างงี้ปะทุกคนแบบไม่หยุดเลยนะคะแล้วเขาก็จะให้มาโอเคทุกคนฉันเข้าใจแล้วของที่อยู่ข้างหน้าเราต้องซื้อทั้งหมดนะไปลง dungeon กันเถอะ <laughs> ไปลง dungeon กันเถอะมาสมมติพร้อม3 2 1มาค่ะใครต้องการเงินนะอ่ะทุกคนนั้นนะฮึบมาระวังนะ นี่โหนี่คาดแม่มดโหดมากเห็นไหมบอกแล้วโหดจริงน้าตุ๋ยอยู่ไหนอะน้าตุ๋ยมาสิน้าตุ๋ย พี่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมีคนไม่ตายเมื่อกี้แบมไม่ได้ฮิวใช่ไหมเดี๋ยวเอาใหม่ไม่เป็นไร ไปทุกคนเฮ้ยระวัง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  ทุกคนบาดเจ็บได้ไม่เป็นไรฉันเป็นฮิวฉันเป็น healer ฉันเป็น healer บุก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 นัวนั่นแหละสวยผ่านแม่มดฉ่ำจริงนัวค่ะไป ไม่ต้องกลัวบาดเจ็บค่ะเดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้ไม่ต้องกลัว ไปเรียบร้อยค่ะไหนดูซิตรงนี้มีอะไรบ้างให้เราเก็บโอ้ได้เงิน140 บาทอย่างรวดเร็วแหมน้าตุ๋ยเนี่ยเขาจะเร็วทุกครั้งเลยน้าตุ๋ยได้อะไรคะดูสิดูหน่อย ได้อะไรได้อะไรได้เลื่อยไฟฟ้าใครตัดดีล่ะใครอยากตัดก็ตัดเลยนะคะดิฉันขออนุญาตบายก่อนเลยนะคะดิฉันอยากได้ถุงค่ะอยากได้ถุงใหญ่ยักษ์อุ้ยนะจะขยับทำไมจะขยับทำไมฮะก็เป็นคาที่น่าสนใจนะคะแต่ว่าทุกคนซื้อไม่ทันทุกคนไม่มีสิทธิ์ซื้อแล้วนะเพราะว่ามันหมดเขตแล้วเธอ มาขอเปิดกล่องก่อนนะคะมา ไปกลับบ้านกันกลับบ้านเฮาดีกว่า ป่ะ มาดูอุ้ยอะไรอะนะตุ๋ย <laughs> ลากเลือดโอ้ย ซูเปอร์มาร์เก็ตช้อปปิ้งเกินมาขออนุญาตซื้อหน่อยเอาเป็นไอซ์สเก็ตนะคะ
บังคับยากมาก
เอ้ยเธอดูดิ
อย่างนี้เลยอ่ะอย่างเงี้ยพี่
แล้วไงต่อ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ วู้บันไดอันนี้เป็นบันไดของจะมี3อย่างนะคะจะมีรองเท้าสเก็ตที่พี่สองใส่อยู่ตอนนี้นะแล้วก็จะมีเป็นที่ตักน้ำแข็งเหรอ อึ๊บ มันตักขึ้นมาแล้วมันได้เป็นลูกบอลหิมะเธอ
นี่ดูดูดู
นี่ อะไรอะดูอะไรอะดูอะไร แล้วก็อันนี้คืออะไร เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
<laughs> มันบังคับยากมาก
เฮ้ย เออดูดิ
ใช้เมาส์บังคับเลยอะกดแค่ตัว W
ใช่อุ้ยเร็วมากเร็วมากมาเลยค่ะนี่ป๊าดโอ้โห มันเวอร์ว้า ช่วยด้วยเอาไงอะเก็บขึ้นมายังไงอะนะตุ๋ย
กด E ค้างอ่ะเก็บไม่ได้ถ้าลงน้ำไม่ลงเลย
เอาอย่างงี้ก็ไม่บอกล่ะทำไมเธอไม่บอกฉันล่ะ <laughs> แล้วทำไงอะอย่างงี้สองก็ทำ quest ไม่ได้ดิอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ซื้ออีกน่าจะซื้ออีกได้
อ๋อเหรอโอเค ยังจะไม่บอก
ซื้อใหม่ได้เรื่อยๆครับ
โอเคขอซื้อหน่อยนะคะซานต้ามานี่ดูดิซื้อมาแล้วฉ่ำมากอ่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำภารกิจกับเอลนะคะขอเล่น <laughs> ก่อนสนุกดีอะสนุกเธอไปค่ะ
A few moments later.
จอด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 นี่เหรอภารกิจของเราโอ้
ใช่โอเค
ยดูดิพี่แม่
แต่เราต้องเริ่มจากตรงนี้นะ
ใช่ใช่ใช่อ๋อนี่ไงแลบศูนย์คืออะไรอ่ะอ๋
เราต้องได้สามแล็บ
โอ้สิ่งกีดขวางเยอะขนาดนี้
อเข้าใจแล้วภารกิจแรกที่เขาให้ทำก็คืออะไรมาดูกันนะคะภารกิจแรกคือเราจะต้องสเก็ตให้ครบ3รอบโดยที่ไม่หยุดเลยนะคะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะทุกคนไปค่ะ let's go ฮึบ ฮึบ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  มาเลยค่ะฮึบ
ต้นไม้เยอะมาก
ฮึบ
สบายมีเลื่อยไม่ใช่หรอสบายเอาเลื่อยมาตัดออกหน่อย
ฮึบ
อืมหนูไม่ได้เอาเลื่อยไปค่ะมีคนเอาไป
หนึ่งรอบแล้ว ฮึบฮึบอุ้ยรอดอ่ะ I love it รอบอุ้ยแก ฉันเผลอไปกระโดดหรือเปล่ามันเลยหายไปเลยแง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคฮึบ ยากมากต้องค่อยๆ
ต้องตัดต้นไม้ออก
นี่ก็จะโกงอย่างเดียวเลยเอ้าฉันมีเรื่องนี่
เออ
<laughs> กูเริ่มเลย มาทุกคน เฮ้ยมันไม่หายไปด้วย แกมันไม่ออกอุ้ย
อ๋อ
เอาเชิญเก็บสิรออะไรคะรออะไรเอ่ย รออะไรเอ่ยเออเอาอีกปะเอาอีกปะเอาอีกปะอีกปะแป๊บนะคะเดี๋ยวยายสองจะทำให้เองค่ะทุกคนมาทุกคนเริ่ม
ไปครับ
รอบที่หนึ่ง กวางตามฉันปะฮึบตามไม่ได้ดอกจ้ามันเร็วนะจ้าว้ายหมาป่ามาทำให้ฉันสะดุด I don't care ไม่แคร์หรอกค่ะรอบที่สองผ่านไปแล้ว หมาป่าทันไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้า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 ย เธอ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  เธอแรงมากแรงมาก ขออย่าขอร้องไม่ ว้าย ว้าว
หมาเยอะมาก
อยู่ไม่ได้แล้ว ตุ๋ย
ตาย
เร็ว เกือบไปแล้วเชียวชูชีวิตเพื่อนก่อนเร็วๆ Oh my god what happened มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วโอ้ นี่ไงเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะเรามาเลือกของเลยเอ้ยไม่ใช่มาเปิดของขวัญกันเฮ้ย
ได้ candy
สบายได้อะไรอ่ะพี่ฉันได้ห
ผมได้เลกัน
อกพิษนี่แล้วก็นี่ไง candy เพลินไหมนะตุ๋ย
เพื่อนครับ
โอเคปะไปภารกิจต่อไปดีกว่า Skate 3 lap without stopping เอาเหมือนเดิมเหรอโอเค
ใช่ครับแต่มันเร็วกว่าไม่รู้ใครรู้สึกเหมือนกันไหม
อุ้ยมันไม่ยอมหยุดอุ้ย
พี่แบร์รู้สึกว่ามันเร็วไหม
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมเหรอ
สรุปคือมันยังไงเล่นเหมือนเดิมใช่ไหมอันนี้เราต้องสเก็ตนี่ไง มาเปิดค่ะปึ้งได้อะไรอ่ะอุ้ยได้เลกันเฉยๆเลกันเฉยๆทางนี้ป่ะทางนี้ป่ะอันนี้ป่ะ
ใช่อันนี้ไอ้ก็อีกอันหนึ่ง
มาเอลจ๋ามาช่วยแล้วจ้ะอึ๊บ มา โอเคพร้อมกันค่ะฉันพร้อมฉันพร้อม
ไม้
เรียบร้อย candy แลกอะไรได้บ้างใช้ถุงไฟว่ะ candy ก็เอาไปแลกแบบว่าเป็น skin ของกระต่ายกับหมาป่าคล้ายๆกับฮาโลวีนเลยนะคะทุกคนไปอันต่อไปกันเถอะอยู่ไหนนะอันสุดท้ายไหมมีไหมนะอันสุดท้ายมันต้องกี่คนนะ4
หาอยู่
คนเหรอมันไม่บอกจุดใน map เนาะอันนี้เป็นเรื่องที่ยากมาก
นี่ดิผมมีอะไร
อะไรอะทำอะไร
สังเกตเอวบนต้นไม้แล้วเราให้เอาบันไดอ่ะไปช่วยเอวที่มันติดบนต้นไม้
อ๋อ โอเค เอวบนต้นไม้มีด้วยเหรอวะ
นี่ อันนี้
ไหนเอวบนต้นไม้อะ
ทางผม นี่ไง
เฮ้ย
เขาสังเกต
ช่วยเขาหน่อยเร็วช่วยเขาหน่อยเร็ว
อ่ะ
ไปะ ฮะกด E โอเค แล้วไงต่อจบเลยอ๋อนี่ไงนี่ไง
แต่ตัวบีคืออะไรมันบอกอะไร
นี่ไง happy
อ่านี่ไงทำแค่คนเดียวก็ได้
อ๋อ เราช่วยกันทำได้อย่างเงี้ยอ่ะทุกคนเราต้องอุ้ยฉันได้ตีศูนย์มา
นี่ไง
ทุกคนทีนี้เราต้องไปช่วยอีกเราตานี้เราต้องได้30 candy นะเพราะว่าเราจะได้เอาไปซื้อคลาสได้ไปหาเอลบนต้นไม้ดีกว่าอยู่ไหนวะเอลบนต้นไม้เหรอได้แต่ของดีๆนะคะเธอคุ้มค่าอยู่เด้อ ได้ผ้าพันแผล เหมือนเราเปิดกล่องเลยแต่ว่าแบบได้ของเร็วขึ้นเยอะมาก โคตรโกงมีที่ไหนอีกบ้างที่เราเล่นได้เฮ้ยนี่ไงเธอเจอแล้วมันอยู่ข้างบนตรงเนี้ยเห็นปะไปช่วยน้องกันก่อนฮะทำไมได้แกของดีไปไหมอะ ของดีไปปะเอาอันนี้คือช่วยแล้วใช่ไหม ทำไมมันไม่ช่วยล่ะอันนี้น่าจะช่วยแล้วไปหาลูกแก้วกันเราไปอาศัยในบ้านลูกแก้วกันวันนี้เร็ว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 ทางไหนวะทางนู้นทางนู้นชมพูชมพูตามมาตามมาตามมา let's go ทุกคนบ้านลูกแก้วค่ะบ้านลูกแก้วก่อนทางซ้ายทางซ้ายไหนบ้านลูกแก้ววะข้างหน้าข้างหน้าเจอแล้วข้างหน้าข้างหน้าทุกคนกวางมาแล้วกวางมาแล้วอุ้ยวิ่งมาไกลแล้วค่ะเดี๋ยวเข้าเข้าในข้างในข้างในข้างในเข้าฐานทัพลับเล่าแล้วกันเร็วๆทางนี้แหละปลอดภัยหายห่วงมาก เฮ้ยมันเข้ามาไม่ได้จริงด้วยเธอดูแต่หมาเข้าได้นี่ไงอยู่ตรงนี้เธออยู่ตรงนี้ตรงนี้เธอดู นี่หมาป่ามันขึ้นมานะคะ มันก็จะลงไปข้างล่างแบบนี้เลยนะทุกคน candy อันนี้สนุกมากเลยค่ะเธอเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเช้าจะแบบยังไงนะคะทุกคนนี่แหละก็เป็นอัปเดตของเราในวันนี้ ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมคะ ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับยัยสองด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ